มา สองฝั่งเหรอ มีเปล่าวะ ผมว่ามีอ่ะ แต่ผมไปเช็คไม่ได้ครับ อ๋อสาย ดูดิ นี่แบบตีฟรีเลยนะ2 ที ผมตีฟรีๆ2 ทีเลยนะ ดูดิ ผมตีเขาฟรีๆ2 ทีเลยครับ ไม่รู้เกมพังยัง เสียงเท้ามันชัดไปหน่อยดิ เสียงเท้ามันชัดไปหน่อยอะดิ โอ้แล้วก็ปล่อยตายไปเลย ดี คือพวกเนี้ยมันชอบ แม่งแบบ แกล้งผีอ่ะแล้วพอ มันในเนี้ยมันก็ปล่อยตายไปเลยอ่ะ ผมต้องปั๊มแรงจาก3 คนนี้เอาอะ ปล่อยให้เขาวิ่งช่วยกันมันดิ้นตายเลยเห็นปะ อย่างนี้เต็มที่คือได้แค่ขีดเดียวครับได้2 ขีดไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าขีดหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ย เจอห้องไวๆแต่เล่นแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ เจอห้องไวๆแต่เล่นก็คือไม่ได้นะ แว่นไปไหนอะ ติด โอ้โหเขินอ๋อมีเนินนี่หว่าผมลืม มันบินขึ้นไปถึงบนเนินไม่ได้ครับจากตะกี้ เจอละอยู่ซ้าย เนี่ย ด้วยละ ขอเห็นตัวหน่อยขอเห็นตัวหน่อย ต้องเห็นตัวคนที่ไม่เจ็บอะครับ ยาก โอเค แล้วก็หาเนีย ผมว่าน่าจะยังไม่ได้ไปไหนไกลนะ เฮ้ย โอเคครับน่าจะได้ขีดหนึ่ง เฮ้ย แรงนี่มันขึ้นยากจริงๆเลยครับ หมาบเข้าให้ โอเค จะเป็นไปได้ไหมได้2ขีดไม่ได้อะเกมนี้เร็วกว่าเกมที่แล้วอีกครับ อุ้ยเกือบนะเกือบนะ ถ้าได้ไม่ดิ้นตายได้เสียนะเนี่ย ร้านเหล้าของไอเฮียทศที่ตายไปแล้ว แกลุย ช่วงนี้จะเล่นแต่ Nurse แล้วนะครับ ช่วงนี้เล่นแต่ Nurse แล้วนะ ปั่นอยู่บนลานประหารนะ มันแบบ มีอาการกลางอากาศเลยวะ สวย เกมนี้ผมว่าน่าจะได้2ขีดนะ ดูจากทรงแล้วอะ ตบเข้าไปที่กระบาล1ที ไปไหนวะ ไม่ผมไม่เห็นตัวมันวะ ไปข้างหน้าแล้ว เอ้า เรื่องเดิมปะ เฮ้ย เขาไม่ใส่พวก perk หนีมาเหรอสปินสเปิน ตายงตายยากอะไรพวกนี้ไม่มีเหรอ อยู่ในเครื่องนี้จริงด้วย ติด ด่านนี้พี่ซ่อนแอบมาก่อนนะน้อง ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้พนักจะได้2ขีดนะครับดูจากการที่เขาไม่ได้ปั่นเร็วมากแล้วก็เขาจูไม่ได้ด้วย เกิน คือจอ240 เฮิร์ตซ์นี่แม่งดีมากอะ เว้ย จริงๆนะเว้ยมันลื่นมากเลยแบบ เห็นอะไรแค่ห่างตาก็คือแบบเห็นอะ เจ๊มีตายากด้วยว่ะ ตายากไอรอนวิว ไปไหนวะ ไปข้างหลังละมีคนอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ผมฟันไม่ออกช็อตแรก โอ้โห สะบัดไม่โดน เบิกไลท์แสดงว่ามีตายากแล้วครับ เมาส์กดฟันไม่ค่อยออก ปั่นเครื่องนี้เสร็จ ปั่นเครื่องไหนต่อ เขาไม่ได้ปั่นเครื่องนั้นต่อเครื่องนี้ก็ไม่ได้ปั่น นี่ก็ไม่ได้ปั่น มาช่วยละ นี่ไงสวนทุกบิงไงเนี่ย แน่ใจว่าจะบล็อก ตายแล้วนะ โอ้มันสวนแบบเป๊ะจัดแบบโคตรเป๊ะเลยอะช็อตเนี้ย ถ้ามันไม่สวนคือโดนแน่ๆครับ ลงรูไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันจะลงรู เมื่อกี้ผมรอฟังเสียงนี่หว่าถ้ารู้ว่ามันจะลงรูเนี่ย อ๋อยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ นี่ผมแบบ ปล่อยเกินไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะฆ่าได้ไม่หมดเอา เขามาด้วยกันเหรอเขามีวิ่งบล็อกกันด้วย ผมปล่อยเกินไปแล้วเนี่ย ไม่มี perk แต่ปล่อยเกินครับ เครื่องจะเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย ผมปล่อยเขาเล่นเยอะเกินอ่ะ จริงๆน่าจะซ้ำคนแรกไปก่อนแล้วค่อยไปปั๊มแรงกับ3คนหลังอ่ะ คนนี้เฟส2เอง ไอ้เหี้ยเฮ้ยวิ่งติด โอ้โหมันกดเลยว่ะ คนนี้คือเขาไม่เห็นตัวผมเขาสวนทุกครั้งเลยครับวิ่งแรก คือได้ยินเสียงกำมือปุ๊บเขาจะสวนเลยทันที ไปแล้ว ไอตัวเควนตินมันวิ่งมาทางนี้นะ ไม่ได้ปั่นไอ้นี่น่าจะมาปั่นเครื่องนี้ต่อปะ ใช่ โอเคครับเควนตินน่าจะอยู่แถวหลังบ้านนั่นแหละ ล่าสุดคือมันอยู่แถวนี้นะ ผมต้องหามันก่อน ผมเห็นจริงด้วยครับตาผมว่าแล้วผมเห็นมันเดินมาทางขอบแมป ตาผมไม่ได้ฝาด ด้วย น่าจะ2ขีดแน่ๆหรือเปล่าวะแต่ตัวปั่นไป3เครื่องอยู่นะ สวยครับผม โอ้โห น่าจะมีเกือบ 32,000 ได้อะไม่รู้คะแนนไล่ล่าเท่าไหร่ถ้าคะแนนไล่ล่าเต็มน่าจะ 32,000 ครับเกมนี้ เฮ้ยก็มาดิครับ เฮ้ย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  perfect game ว่ะตั้งแต่ทำ คิลเลอร์โนเปิร์โนแอนออนมาครับนี่ perfect game สวยๆไป สวยๆไป โอ้ balance เขาใส่ balance กันมาป่ะ ผมเลยไม่ได้ยินเสียงเขาตอนเขาโดดลงไปบางทีอ่ะ โอเคไปจะ rank 6แล้วครับ